วันนี้หมอนัดค่ะ มาก่อนเวลาเลยมีเวลาถ่ายวิดีโอไว้สักนิดนึงค่ะทุกคน ดอกสีม่วงสวยงามมากเลยหน้าประตู ที่คลินิกหมอเนาะ แล้วก็จะมีหญ้าแฝกเนี่ย หญ้าแฝกต้นไม้ประดับของเขา มุมนี้จะเป็นมุมจอดรถ ของคนพิการ แล้วก็จะแต่งด้วยดอกกุหลาบ ดอกไม้สีม่วงเขาช่วงนี้ดอกเยอะมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ สวย เขาจะมีปลูกไว้เป็นแนวตลอดเลยค่ะ อันนี้ก็จอดรอก่อน เรามาก่อนเวลา อุ้ยผักขมค่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้าว มีผักขมด้วยค่ะพี่น้องจ๋า แต่ก็ไม่กล้าเด็ด ไม่รู้ว่ามีวิตามินสูงหรือเปล่า เพราะบางทีเขามีน้องๆมาปล่อยวิตามินไว้ เราก็ไม่ค่อยจะกล้าเก็บนั่นไง เต็มเลย เห็นแล้ว วิตามินของน้องอยู่ข้างโคนผักขมเลยค่ะทุกคน โอ้โห นี่แหละ เวลาจะเจอผักเจออะไรต้องคอยระวัง ดอกกุหลาบก็ดอกกำลังออกเล็กๆขึ้นมาอีกเต็มเลยค่ะนี่ ดอกเล็กดอกซ้อนขึ้นมาใหม่ นี่ค่ะ กุหลาบสีชมพูค่ะทุกคน กำลังเริ่มมีดอกใหม่ๆขึ้นมานี่ค่ะ มีดอกตูมมีดอกน้อยแอบอยู่นี่ค่ะ กุหลาบสีชมพูค่ะ มาชมวิวทิวทัศน์เนาะ มาหาหมอมาก่อนเวลาเราก็ต้องรอก่อนนี่ค่ะ คลินิกหมอค่ะ เราต้องเดินออกจากประตูนี้ไปก่อน ตอนนี้เรามาจอดรถมุมนี้กัน คุณสามีนั่งอยู่ในรถนะ มองออกมา บอกเขาว่าขอทำคลิปหน่อย เพราะว่าเรามารอเสียเวลา เราก็เลยขอทำคลิปก่อน อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะทุกคน อากาศ หนาวมาแล้ว หนาวมาแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้อากาศฝนตกด้วย พอฝนตกเยอะๆค่ะ เขาก็จะหนาวแล้วค่ะ นี่พี่สมปองก็เลยมาเก็บคลิป มุมนี้จะเป็นมุมตึกอพาร์ตเมนต์เนาะ อพาร์ตเมนต์นี่ก็จะเป็นชาวต่างชาติเยอะ ที่เป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ อพาร์ตเมนต์กันอย่างเงี้ย ฝรั่งก็เยอะ ชาวต่างชาติก็เยอะ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆกัน ผู้คนมากมาย มาชมวิวชมบรรยากาศนะคะ ไหนๆก็เสียเวลารอหมอแล้วก็จัดทำคลิปไว้สักหน่อยหนึ่ง รถก็วิ่งมาวิ่งไปพี่สมปองก็ทำคลิปไปด้วย ชมวิวไปด้วย ชมรถวิ่งไปด้วยค่ะ มุมนี้ก็จะให้เห็นชัดหน่อย นี่เลยค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมที่จอดรถ เดี๋ยวต่อเรื่อยๆนะคะทุกคน หามุมหามุมอ่ะตอนนี้สามีคุยโทรศัพท์แล้ว ไม่รบกวนไม่รบกวนปล่อยให้คุยไปก่อน นั่งอยู่ในรถคนเดียว นั่นจ้ะ เดี๋ยวพี่สมปองก็จะวนคลิปไปเรื่อยๆให้เพื่อนได้ชม ทิวทัศน์ อันสวยงาม ใกล้ดอกไม้สีม่วงเนี่ยเมืองฝรั่งเศสดอกไม้สีม่วงเขาจะเยอะมากเลยค่ะทุกคน เยอะมากจริงๆค่ะดอกไม้สีม่วงเนี่ย นี่เลยจ้ะ นี่ แมงผึ้งก็เยอะค่ะ แมงผึ้งแมงเตาะแมงแตนเยอะมาก อันนี้จะเห็นสีชัดกว่า โอเคนะคะทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามานะคะทุกการแชร์นะคะคลิปสวยๆถูกอกถูกใจก็ขอให้แชร์ออกไปนะคะ นี่ค่ะคือเรามาก่อนเวลาที่หมอนัด เราก็จะต้องรอข้างนอกเพราะประตูเขาไม่เปิดนี่คือเมืองฝรั่งเศสค่ะ เมืองฝรั่งเศสจะเป็นประมาณนี้ถ้าหากเรามาก่อนเวลาที่เขานัดเขาจะเปิดช่วง 5:30 ถ้าเรามาตั้งแต่5 โมงเนี้ยเราก็ต้องมารอข้างนอก ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนโอเคนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า บูตง กดบูตงแล้วประตูเปิด แกลกแกลก โอเค หนุ่มเปิดประตูแล้ว เรารีบเดิน <laughs> คอยข้างนอกตั้งนานหนาวหนาว แมทนองหนาวคัมมิ่ง เปิดติดหนาว อ๋อแฟกเมมักเว้ย ต้องปิดแมสถ้ามาหาหมอเพราะว่าเผื่อมีคนป่วยเนาะ คอยก่อน ปูตรง ปูตรงปิ้งปิ้ง บูตรงปิ้งปิ้ง อันนี้คือคลินิกคุณหมอค่ะ ตกใจรถ สเกิร์ตข้างล่าง เข้ามาเปิดประตูให้แหละ Bonjour
Vous avez rendez-vous avec Docteur Lima?
Merci.
Oui.
Le nom, c'est?
Rinder.
ลินเดอร์
Ok.
พอเราได้จองวันไว้เนาะ
Enlève ton téléphone. Attendez.
เว้ย ฮึบ ออกมาข้างนอกก็โล่งเลยถอดแมส สบายหน่อย เปิดประตู โอเค let's go ดวด สาว่า มีรถมาแต่อยู่ห่างนี่ อันนี้คือคลินิกจ้าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดกับ market อันนี้ก็เดินทางกลับแล้วจ้า หาหมอเสร็จก็กลับบ้าน อากาศครึ้มมากเลยค่ะทุกคน เดินทางกลับบ้านเดินทางกลับบ้านติดไฟแดง ตับปึ๊บ รถไฟมาพอดี
Il y a aussi le confort premium.
Pareil pour l'électrique.
Le plaisir de conduire.
Pareil.
Et le prix, 139 € par mois.
Encore pareil. On va jamais réussir.
ไฟแดงเขาจะมีข้างล่างข้างบนเลย
Opel, profitez des offres sans pareil, électrique ou essence. Opel Corsa ou Corsa Edition à partir de 139 € par mois. LLD 36 ou 48 mois avec apport de 3600 ou 2300 € selon version. Valable jusqu'au 30 septembre sous condition de reprise. Détails sur opel.fr. Pour les trajets courts, privilégiez la marche ou le vélo.
Si je vous dis café.
Ah, bien fort, bien serré. En capsule, ça va plus vite. Et si je vous dis que c'est le mois bingo et qu'avec 30 € de remise immédiate et 20 €
ไฟเขียวแล้ว Let's go.
Nescafé Dolce Gusto avec 3 boîtes de capsules Espresso Intenso revient à
9,90 € au lieu de 69,90 €. Et c'est jusqu'au 26 septembre dans vos hypermarchés Carrefour.
อันนี้ก็
Carrefour, on a tous droit au meilleur.
ลาตัสสมอ
Les meilleurs caisses 39,90 €.
ที่พี่สมปองมาขึ้นประจำ
La garantie de 45 80 et garantie légale 2 ans.
รถไฟ
Détails sur carrefour.fr. Vous n'avez pas idée du nombre d'idées reçues. Que les poissons rouges n'ont pas de mémoire, l'idée reçue que la mer est bleue ou que les Français portent tous des bérets. <laughs> Non mais franchement, est-ce que j'ai une tête à porter un béret? Bref, une idée reçue, c'est une idée toute faite.
Nissan va bousculer vos idées reçues sur l'hybride. Pendant les portes ouvertes du 16 au 18 septembre, venez essayer le nouveau Juke hybride. Économie de carburant, design audacieux et conduite dynamique vont vous surprendre.
Nissan.
Économie cycle mixte par rapport à un Juke non hybride. Au quotidien, prenez les transports en commun.
Carrefour. Si je vous dis mandarine.
Il y a toujours quelqu'un pour te piquer un quartier. Bah, c'est quoi la différence avec une clémentine?
C'est sucré, c'est frais. Et si je vous dis que c'est le mois bingo et que jusqu'à dimanche, chez Carrefour, Carrefour Market et leur Drive, les mandarines sont au prix imbattable de 1,99 € le kilo. Et si vous trouvez moins cher ailleurs, on vous rembourse deux fois la différence. C'est ça un prix imbattable. Carrefour. On a tous droit au meilleur.
ไฟแดงอีกรอบนึง
Origine Afrique du Sud, catégorie 1, calibre 3, détail sur carrefour.fr.
Intersport Motivation 25, passez en mode shopping.
Mais restez en mode économie.
ถนน ว่างดีจังเลย
Jusqu'au 18 septembre chez Intersport, c'est 100% deals, 100% marque. Bénéficiez de 50% de réduction sur le deuxième article femme, vêtements et chaussures de votre choix.
Intersport, le sport, la plus belle des rencontres. Et le meilleur magasin de sport de l'année.
Deals signifie bonnes affaires. Conditions services et magasins participants sur intersport.fr.
Ça marche à 100%. Tu passes à la caisse et bim, c'est bon. Truc de fou.
ฟังโฆษณา
Incroyable. C'est 100% Gifi. Chez Gifi, des milliers de produits sont 100% remboursés. Profitez-en vite, c'est jusqu'au 21 septembre.
J'ai fait des idées de génie.
Réservé aux clients VIP jusqu'au 21 septembre. Remise de 100% bon d'achat valable du 1er au 19 novembre.
ไฟแดงที่นี่จะไม่นานเหมือนเมืองไทยจ้ะ
Sonia, c'est la cata.
Qu'est-ce qu'il y a encore?
ประมาณ
Il parlait d'un nouveau projet, mais je sais pas ce que c'est, je crains le pire.
เนี่ยไฟเขียวแล้ว
On parlait de Projet X Paris, son nouveau suite à capuche.
แต่ละฝั่งจะประมาณ
Projet l'opération Lifestyle chez
ไม่นานอ่ะไม่ได้ประมาณไม่ถึงประมาณ1 นาทีอ่ะเนาะ
Est à 39,99 € au lieu de 59,99 €.
อันนี้เริ่มมืดแล้วค่ะ
Avec but, pas d'anniversaire sans gâteau. Ah non.
C'est le show final de l'anniversaire But. En ce moment, le robot pâtissier signature de la collection 50 ans est à prix coûtant 59,93 €. Oui, 59,93 €
เป็นช่วงนี้จะมืดเร็วเพราะเวลาแค่ทุ่มกว่าก็มืดแล้ว
Super Loto Mission Patrimoine, vous pouvez gagner 13 millions d'euros
เวลาจะเปลี่ยน
et marquer l'histoire.
À partager au moins une fois régulièrement. FDJ, jouer une porte de risque. Appelez le 09 74 75 13 13, appel non surtaxé.
SFR présente
ช่วงนี้ดีรถไม่เยอะ
Ah bah une connexion ultra rapide avec la fibre. Pour regarder une série en ultra HD. Et tout ça à un ultra bon prix, ce serait top. Et bah maintenant, il faut plus me déranger, je suis ultra occupé.
Et
Chez
Pendant la rentrée ultra équipée, la fibre est à prix exceptionnel pendant 2 ans, soit 23 € par mois seulement, puis 38 €. Appelez le 1090, service et appel gratuit. SFR Fibre Starter soumise à condition jusqu'au 19 septembre, réservé aux nouvelles souscriptions, sous réserve
ถ นนกลางคืนรถจะไม่เยอะ
de 12 mois.
เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเขารับประทานอาหารค่ำกันจ้ะ ส่วนพี่สมปองกับสามีเพิ่งหาหมอเสร็จค่ะ ไปหาหมอคอย นัดนะคะเนี่ย นัดก็อย่างน้อยก็คอยประมาณ ชั่วโมงกว่าเลยค่ะ ดวดโน โบกูวตุต้อง
Bienvenue sur DKL.
เอา
Encore?
ดวดซาวาเอ้ยอังก็เวอร์นี่เวอร์นี่แม่ต้องเวอร์นี่ดูทัวโบกู อะตองอะตอง แม่ต้องอะดวดซาวา โอเคซาวาซาวาตูชูซาวา
Ça va?
Let's go. ช่วยกันมองทาง ให้ปลอดภัย มืดแล้วมืดแล้ว ถึงบ้านแล้วนะคะ